นั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตใช้งบกี่บาทเดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปดูกันครับสืบเนื่องมาจากคนดูยุให้แม็กหนีออกจากบ้านคนดูเขาบอกว่าแม็กประคบประหงมต้นไม้จนเกินไปไอเราก็แอบน้อยใจนิดหน่อยอ่ะก็เลยจองตั๋วรถไฟจะหนีไปเที่ยวมาเลเซียสักหนึ่งสัปดาห์แม็กพากเสียงแบบกระซิบกระซาบนิดหน่อยนะไม่ต้องตกใจพอดีตอนนี้นั่งพากเสียงอยู่ที่สนามบิน <laughs> แม็กขึ้นรถไฟจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปถึงประดังเบซารถไฟที่นั่งก็จะเป็นตั๋วนอนชั้นสองนะครับค่าตั๋วรถไฟก็จะอยู่ที่เก้าร้อยสิบแปด บาท เริ่มออกเดินทางประมาณสี่โมงเย็นนะครับไปถึงประดังเบซาก็จะประมาณแปดโมงเช้าครับมาขึ้นรถไฟทั้งทีก็อยากจะลองกินอาหารบนรถไฟซะหน่อยช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับพวกแม็กเดินไปที่ตู้เสบียงบริเวณโซนนี้จะปิดประมาณสามทุ่มนะครับอาหารที่แม็กสั่งมาก็จะเป็นเซตข้าวผัดรถไฟทุกคนทางเซตเนี่ยจ่ายไปในราคาสองใบแดงทอนสิบบาททุกคนว่าราคาเป็นไงบ้างราคาก็แอบจุกอยู่นิดหน่อยนะแต่รสชาติอร่อยดีทุกคนแลกกับบรรยากาศได้นั่งกินลมชมวิวชิลๆแถมยังได้ถ่ายรูปไป สองสาม ช็อตก็ถือว่าโอเคอยู่หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับพอกลับมาถึงพนักงานเขาก็ปูเตียงให้เราเรียบร้อยบริเวณชั้นล่างนะครับคุณตั้มเขาจองไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนส่วนแม็กได้ตั๋วพิเศษไปนอนชั้นบนทางรถไฟเขาก็จะมีหมอนกับผ้าห่มมาให้อย่างละหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะนอนนะครับเราก็สามารถรูดม่านปิดได้เลยแบบนี้แต่ขอแนะนำนะครับใครที่ไม่เคยนั่งรถไฟนะต้องพกยาแก้เมารถมาด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าทั้งคืนแม็กแทบไม่ได้นอนครับรถมันโยกไปโยกมาเอาจริงๆแม็กไม่ค่อยชินครับไม่ค่อยได้นั่งรถไฟถ้าใครที่ได้นั่งบ่อยๆก็อาจจะชินก็ได้นะหลังจากนั้นเราก็จะนอนยาวๆไปเลยครับตื่นอีกทีนึงประมาณหกโมงเช้าจะมีเจ้าหน้าที่มาปลุกหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วนะครับแม็กก็ไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันครับแต่เราไม่ได้อาบน้ำนะจริงๆเขาก็มีห้องอาบน้ำให้นะครับแต่แม็กรู้สึกว่ามัน เอาเป็นว่ามันไม่สะดวกในการอาบน้ำอ่ะทุกคน <laughs> และเวลาแปดโมงนะครับเราก็มาถึงสถานีประดังเบซาสองพอดีเลยครับแต่ละคนมาถึงก็ยังหน้าตาสดใสใช้ได้อยู่เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าตมนะครับจะบอกว่าตมทั้งไทยและมาเลเซียน่ารักมากทุกคนไม่ถามอะไรเลยสักคำเข้าง่ายออกง่ายสุดๆเสร็จแล้วก็ไปซื้อตั๋วรถไฟไปบัตเตอร์เวิร์ดนะครับแนะนำให้ไปซื้อกับเจ้าหน้าที่นะครับซื้อง่ายมากค่าตั๋วรถไฟก็ตกคนละประมาณแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเองครับจะบอกว่าค่าตั๋วรถไฟเขาโคตรถูกอะระยะทางร้อยกว่าโลนะครับเดินทางประมาณสองชั่วโมงอะแปดสิบแปดบาทโคตรถูกเมื่อถึงสถานีบัตเตอร์เวิร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับปกติเนี่ยเขาจะนั่งเรือเฟอร์รารี่ข้ามไปเกาะปีนังกันครับแต่พวกแม็กมากันเยอะไงขี้เกียจต่อเรือแล้วทุกคนอยากนั่งสบายๆก็เลยเรียก Grab มาแทนครับหารเฉลี่ยแล้วค่า Grab ก็จะตกคนละแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเองครับถึงคอนโดที่เราจะพักเลยหลังจากถึงคอนโดแล้วนะครับพวกแม็กหิวมากเลยเดินออกมาหาอะไรกินครับได้เป็นร้านอาบังข้าวแกงนะครับทุกคนแต่จะบอกว่าแอบว้าวนะไก่ทอดร้านอาบังโคตรอร่อยค่าข้าวก็ตกคนละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทครับส่วนอันนี้จะเป็นวิวคอนโดที่แม็กไปพักนะครับทุกคนวิวสวยมากค่าที่พักนะครับตกคนละเจ็ดร้อยต่อคืนเท่านั้นเองทุกคนเสร็จแล้วช่วงเวลาประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับพวกแม็กก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกันที่ street art ครับก็ได้รูปสวยๆมาเพียบเลยครับรวมค่าใช้จ่ายวันแรกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับทุกคนว่าคุ้มไหมกับการเดินทางมาเที่ยวต่างประเทศใครอยากดูคลิปวันต่อไปของแม็กนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะ